สวัสดีเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในเกมพบชีโมบายกับแผนที่ใหม่ชื่อว่าลิวิกแผนที่นี้จะมีขนาด2 2ตารางกิโลเมตรบรรยากาศในแผนที่ใหม่นี้จะเป็นบรรยากาศในทวีปยุโรปเหนือได้แก่กลุ่มประเทศเดนมาร์กฟินแลนด์ไอซ์แลนด์นอร์เวย์และก็สวีเดนความน่าสนใจของแผนที่ใหม่นอกจากบรรยากาศในแผนที่แล้ว รูปแบบการเล่นเองก็น่าสนใจเพราะแผนทีน่นี้มีขนาดแค่2คูณ2ตารางกิโลเมตรมันทำให้เกมนี้จบได้ไวขึ้นเราสามารถได้ความรู้สึกที่เป็น Battle Royale ที่ใช้เวลาเล่นแค่15นาทีเท่านั้นและนี่คือสิ่งที่น่าสนใจในแผนที่ใหม่ v i 크คลิปนี้สนับสนุนโดยเพจเติมเงิน PowerGacha เติมถูกเติมไวเติมง่ายปลอดภยัยต้อง PowerGacha ในแผนที่ลิวิกจะมีปืนใหม่ชื่อ p 90ซึ่งเป็นปืน SMG หรือว่าซับแมชชีนกันปืนกลมือที่สามารถจูก,กระสุนได้ถึง50นัดใน1แมกซีนอัตราการลั่นกระสุนพอๆกับอูซีหรือเวกเตอร์เลย p 90คือ1ปืนที่บอมกับการต่อสู้ในระยะประชิดได้เลยอีกหนึ่งปืนที่เพิ่มเข้ามาในแผนที่นี้คือปืน MK12 ปืน b u r s t s n i p r r Rifle เป็นปืนสไนเปอร์ที่มีแรงดีต่ำ ใช้กระสุนเขียว5.5มมสามารถบรรจุกระสุนได้สูงสุด30นัดใน1แมกกาซีนปืน S12K เป็นอีกหนึ่งปืนที่ใช้ข้อสตัตูในระยะไกลได้ดีามากๆในแผนที่ใหมน่นี้มีของแต่งปืนเพิ่มเข้ามาชื่อของมันคือ Barrel Extension SMG ของแต่งปืนชิ้นนี้จะช่วยเพิ่มความสามารถของปืน SMG ให้มีระยะการโจมตีที่ไกลย,ยิ่งขึ้น ทีเบรเวณทิศเหนือของแผนที่ที่เมืองฮอตสปริงจะมีบ่อน้ำพุร้อนเป็นบ่อแช่ออนเซนซึ่งคุณสมบัติของเจ้าบ่อออนเซนนี้มันจะช่วยฟื้นฟูแทบบูสเกตให้ตัวละครของเรายิ่งแช่นานแทบบูสเกตก็จะยิ่งเพิ่มอาจจะต้องใช้เวลานานในการฟื้นฟูแท็บบูสเกตแต่มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจในแผนที่ใหม่ลีวิคนี้นามาดูไฮไลท์บางส่วนจากการเล่นในแผนที่ลวิของผมนะครับ เกมนี้ผมกระโดดลงมาที่เมืองมิดสเตนส์เนี่ยขวามือเอาศัตรูลงมาด้วยแล้วว่าได้ UMP แล,ล้วกรดทีนไปนโดนไปเม็ดหนึ่งให้ตามตามน้องไข่ของเราตามตามตาม,ตามกระโดดโโโแม่งไววะ่ะนี่มาสเตจุกปะเนี่ยแต่เหมือนเขาไม่ใส่หูฟังหรือเปล่านะเขาไม่รู้หรือเปล่าว่าผมไล่หลังเขาอยู่เนี่ยได้มาเป็น M4 เ,เข้าไปดิในห้องนี้แหละกรดยีงไปเรียบร้อยมาคนเดียวแนแนวันแมน man. ไม่ธรรมดนาน,นะเรา ามาต่อกันตรงนี้เสียงเท้าศัตรูอยู่ข้างหน้าพีกออกมายิงเก็บน็อกไปหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับแผนที่นี้มีขนาดแค่ 2, อคูณสตารางกิโลเมตรเท่านั้นซึ่งแมพเล็กขนาดนี้กับคน52คนเรามีโอกาสที่จะเจอศัตรูรอบตัวเลยมาที่การตั้งค่านิดนึงครับในแผนใหม่นี้เราสามารถที่จะตั้งค่าสีเลือดเวลาเรายิงโดนศัตรูแล้วก็เวลาโดนศัตรูยิงผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะเอ,เอ่อ,อเกือบไปแล้วนะทุกคนนะ มันยิงดิสก์วิแปดมายิงสวนก็ไปสิมามาใครจะบาปหนากว่ากันนะสู้กันท่ามกลางเลสโคนเลยเอ้าขอพันยาแป๊บหนึ่งระดกแซ่บยิงคอมาเพื่อจับสวนก็ไปเนี่ยน็อกนเรียบร้อยททเลสโคนตกใส่หัวนี่แสดงว่าเป็นคนบาปหนาจริงๆนะแต่เราก็เป็นคนพอมีบุญอยู่ เดินมาถึงตรงนี้ผมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงมีคนยิงด้านหน้าประมาณ100เมตรมาร์กจุดให้เพื่อนแล้วหยิบาาคาโนโซโคปมายิงไปเน้นๆนะฮะที่ยอดหญ้าอีกทีแล้วโอ้โห่ซันไนเปอร์โนโซโคมนะคะเก้าแไม่ธรรมดาจริงๆ enjoy play very cool จริงๆนะแล้ว มีคนยิงเคาะอยู่ด้านหลังแล้วเขา้าทอขบยิงไปแล้วก็น็อกไปหนึ่งทีอ่าแล้วก็เห็นว่ามีหนึ่งตัวแล้วก็ยิงไปอีกเรียบร้อยหมดตีนะตีบอดอ่าไม่ธรรมดาจริงๆไม่ธรรมดา<อ>เหตุการณ์ต่อมาเพื่อนเบอร์สามน็อกอยู่แล้วน่าจะโดนงูฉกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะต้องไปเช็คดูบอกกับเพื่อนเบอร์สองเราต้องไปดูซิว่าข้างหน้ามันเกิดอะไรขึ้น พอมาถึงเห็นศัตรูกำลังจะขึ้นรถแล้วด้วยสเปรด้วยสโคเปียงไปโดนใครไอ้อีกนิดเดียวรถจะระเบิดอยู่แล้วเลยตัดใจวิ่งฉีกซ้ายมาเอาแล้วเพื่อโดนน็อกน็อกไปได้หนึ่งเอาแล้วชิบหายเลยครับหลบมารีโหลดแปบหนึ่งแล้วหยิบระเบิดมาจะเคลื่องไปไม่ทันละแต่ก็นะแต่ง้างแล้วก็ต้องเคลื่องไปซะหน่อยต้องคลียฮะต้องเคลียร์น่าจะเจ็บอยู่จะยิงกดไปหลบไปหลังต้นไม้ศัตรูเฮ้ย วิ่งซิกแซกซิกแซกเราวางเป้าไว้ตรงตำแหน่งที่คิดว่าหืมเครื่องระเบิดพลาดด้วยเอาขึ้นไปน่าจะหลบอยู่หลังหินหน้านี่แหละปากขวาปากซ้ายปัดขวาอีกทีแล้วก็เรียบร้อยเดีย๋ยโอ้สมอรภูมิตรงนี้นี่ดูเดือดมากนะอยู่นอกวงด้วยตอนนี้ก็คงจะต้องเข้าวงแล้วรถก็ใช้ไม่ได้แล้ว มันจะระเบิดแล้วต้องเดินเดินมาอีกสักหน่อยสัมผัสได้ว่าข้างหน้ามีตัวเราขึ้นสโค๊คุณโผ่ไปแล้วก็สเปนน็อกทันทีโอ้แตกไม่น็อกนี่วะแตกเลยโอ้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ดูเหมือนหน้าจอมันมีปัญหาหรือเปล่าทุกคนทําไมมันเคลื่อนไม่มีขอบดําด้วยนะ,อะเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะแล้วตอนนี้วงมันบีบเข้าเมืองมิสเทนเฮ้ย วงมันจบที่เราลงหรือเปล่าเนี่ยเราต้องสโมกวิ่งเข้าไปนะวงมันจบในเมืองอแล้วเหมือนจะเหลือหนึ่งหนึ่งหรือเปล่าเกมนี้แล้ววิ่งไปโดนคอมาจากบนตึกอตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นหาอยู่อาแล้วมองเห็นแล้วลองสเปกกดไปก็โดนเปลี่ยนมาใช้คาดีกว่าขอไปทีนึง ขออีกทีได้หรือเปล่าแล้วโดนะนะ่น่ะโดนแล้วต้องหลบไปยิงกด,กดไว้หน่อยยิงกด,กดไว้หน่อยต้องเข้าไปในเมืองฮะอยู่ตรงนี้ไม่ดีแนะ่สีเลือดไปพอสมควรนะฮะต้องปั๊มยาก่อนมุม,มนี้ถ้าเขาแม่นระเบิดนิยนมาตรงนี้คือจบเลยนะเนะี่ยแล้ววงไล่มาแล้วครับต้องค่อยๆเค,ย,คยจบนะอ้สอมมกไปก่อนสักทีแต่ไม่ได้แล้ววะวงมันปวดวงมันเจ็บ ต้องเข้าครับแล้วปาปึบต้องนอนหลบหลังหินนี้ก่อนนะตอนนี้ศัตรูนะ่าจะอยู่บนดาดฟ้านะเติมยงเติมยาให้เรียบร้อยสโมกปิดสโมกเยอะมากครับเหลือคนเดียวต้องเน้นสโมกหน่อยศัตรูพยายามที่จะควงและเบิดไฟมันใส่ผมนะตรงนี้เราน่าจะอยู่ยากแล้วต้องเล่นที่อื่นแนละ้วมีระเบิดตามมาด้วย กำเนิดแล้วโยนขึ้นไปดาดฟ้าโดนไหม,มเจ็บอยู่นะนะเพราะว่าเจ็บเหมือนเขาจะมูฟนฮะมูฟมาอีกตึกหนึ่งแล้วอยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ข้างบนเหรอไม่นะเอาแล้ว เสียงมันอยู่ใกล้ๆจังวะเฮ้ย hey, hey, นี่ไงเอาดิตาใเพื่อหวังผลนะน,นี่แค่ความสนุกบางส่วนของแผนที่ลิวิกนะเดี๋ยวรอวันที่7นี้พับจีโมบายจะอัปเดตให้ทุกคนเล่นแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Enjoy Play สำรับวันนี้สวัสดีครับจบลงไปแล้วนะครับกับวิดีโอล่าสุดนี้หาเพื่อนๆคนไหนอยากรูปสนุมหรืออยากมาชมไลฟ์สมสดๆของผมก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Enjoy Play ผมสมทุกวันฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกันเยอะๆนะครับแล้วมาสนุกกันกับ Enjoy Play ว e